<laughs> 여러분,
ทุกคนคะ
우리 여기가 진짜 뜻깊은 공연장이잖아요, 그죠?
ที่นี่ฮอลล์นี้เป็นฮอลล์คอนเสิร์ตที่มีความหมายมากๆสำหรับพวกเราใช่ไหมครับ
우리 갓세븐으로도 여기서 했었고
พวกเรา ก็อต เซเว่น ก็เคยขึ้นเวทีในฮอลล์นี้ด้วย
제이와이피 네이션으로도 했었고
เจ วาย พี Nation ก็เคยมา
저번에는 제가 저기 있었어요. 마크 형 공연 구경하느 라.
ครั้งที่แล้วผมมาดูงานของพี่มาร์คครับผมนั่งอยู่ตรงนู้นแน่
근데 이게 이렇게 또 혼자서 이 무대에 서니까 기분이 좀 다르네요.
แต่วันนี้ก็อีกความรู้สึกหนึ่งนะคะเพราะว่าผมอยู่บนเวทีนี้ในฮอลล์นี้คนเดียวเนาะ
와줘서 너무 고마워 요.
อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ 오늘 아주 아 내일 그 일 가요?
พรุ่งนี้ทุกคนไปทำงานไหมครับ
그래서 지금 이렇게 다들 신났구 나.
วันนี้ทุกคนก็เลยดูมีความสุขมากเป็นพิเศษ
<laughs> 오늘 완전 놀려고 왔구 나.
วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะมากันเต็มที่จริงๆ
에, 에. 아, 나도 좋다. 너무 좋다.
ผมก็เลยรู้สึกดีมากเหมือนกันนะครับดีจริงๆ
아니, 그래서 오늘 그러면 여러분들이 같이 무대 재밌게 잘 만들어줘야 돼요. 알겠죠?
งั้นวันนี้ทุกคนต้องตั้งใจที่จะสร้างโชว์นี้ให้ออกมาดีมากเป็นพิเศษเลยนะครับ
자신 있죠?
ทุกคนมั่นใจใช่ไหมครับ
예. 아까도 Running to the Rain 막 할 때도 For you, Running to the rain, For you, I'm running to the rain. 아까도 이렇게 해줬어야 지.
ทำไมเมื่อกี้ทำไมทุกคนไม่ร้องแฟนชำรังแบบนั้นล่ะ
근데 뒤엔 잘했어.
แต่หลังๆก็ดีขึ้นนะ
칭찬해.
อันนี้ชมนะครับ
그러면 우리 또 계속 가볼까요, 여러분?
งั้นเราเข้าสู่เพลงต่อไปเลยไหมครับ
잠깐만, 이게 너무 신나 있으니까
ทุกคนตอนนี้ทุกคนดูตื่นเต้นมากเลยอะ
어제도 했는데
เมื่อวานเราก็มีคอนเสิร์ตวันแรกไปแล้วนะครับ
소리 한번 지르고 가죠.
วันนี้เรามาส่งเสียงกรี๊ดกันก่อนที่จะเข้าสู่เพลงต่อไปเนาะ
오케이, 잠깐, 잠깐 만.
เดี๋ยวเราก่อนเราก่อน
삼 층부터.
ชั้นสามก่อนนะครับ
삼 층.
ชั้นสาม
원, 투, 쓰리. 오케이, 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 오케이. 아주 잘했어.
ดีมาก
오케이, 이 층.
ชั้นสอง
원, 투, 쓰리.
오케이, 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 오케이. 일 층 준비됐죠?
เซตหนึ่งพร้อมใช่ไหมครับ
오케이. One, two, three. 오케이, 오케이, 오케이. <laughs> 오케이, 디제이 Wagon, let's go.